วันนี้ผมจะพาทุกท่านมารู้จักกับการทำประกันอะไหล่รถยนต์กันนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่กับคุณสาริศา เฟร็นช์กรรมการบริษัท AVP Insurance Broker ที่จะมาอธิบายในเรื่องของประกันอะไหล่รถยนต์ให้ทุกคนเข้าใจกันมากขึ้น เรื่องเกี่ยวกับประกันรถยนต์เนี่ยครับแตกต่างไงกับประกันอะไหล่รถยนต์ครับ
ประกันอะไหล่รถยนต์เป็นความคุ้มครองของการบกพร่องของกลไกอะไหล่และไฟฟ้าค่ะ หากเราใช้งานปกติใช่ไหมคะ ขับรถเนี่ยไฟลุกเครื่องโชว์เครื่องยนต์เกียร์มีปัญหาแอร์ไม่เย็นนะคะ
ครับ
เราก็ต้องหาที่ซ่อมรถแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทประกันนะคะจะเข้ามาดูแลรับผิดชอบค่าใช้จ่าย เกี่ยวกับการเปลี่ยนอะไหล่การซ่อม และนั่นคือ AsiaCare Warranty ค่ะ
ตัวประกันรถยนต์เนี่ยคุ้มครองตัวรถยนต์และผู้ขับขี่ประกันอะไหล่รถยนต์เนี่ยจะคุ้มครองอะไหล่ชิ้นส่วนภายในรถยนต์ทำไมครับถึงต้องเป็น AsiaCare Warranty ด้วยครับ
ก่อนที่จะมาเป็น AsiaCare Warranty เนี่ยเราอยากยกระดับตลาดรถยนต์ในประเทศไทย ให้เทียบเท่ากับตลาดรถยนต์ในต่างประเทศ โดยที่เราเลือกผลิตภัณฑ์ AsiaCare Warranty ที่มีประสบการณ์มากกว่า 40 ปีในทั่วโลกนำมาใช้ในประเทศไทยค่ะ เราเองเป็นเจ้าแรกนะคะที่ได้รับรองจากกรมการประกันภัย หรือคปภ.ค่ะ อนุมัติให้เราสามารถขายวารันตีในประเทศไทยได้ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ ในประเทศไทยค่ะมีทั้งหมด 3 แพ็กเกจนะคะ มีแพ็กเกจบรอนซ์แพ็กเกจ Silver และแพ็กเกจ Gold ค่ะสำหรับแพ็กเกจบรอนซ์ค่ะ เป็นแพ็กเกจเริ่มต้นของเรานะคะ แพ็กเกจนี้เนี่ยจะคุ้มครองกลุ่มหลักเลยก็คือเครื่องยนต์และเกียร์ ในแพ็กเกจบรอนซ์จะมี 34 รายการแพ็กเกจ Silver ค่ะ จะคุ้มครอง 44 รายการนะคะ จะเป็นระดับกลางของเราค่ะ แพ็กเกจ Gold นะคะ เป็นแพ็กเกจสูงสุดของเรา ให้ความคุ้มครองถึง 128 รายการเลย เลือกแพ็กเกจนี้ก็คุ้มที่สุดแล้ว ราคาจะขึ้นอยู่ตามแพ็กเกจนะคะ แล้วก็ระยะความคุ้มครองที่ลูกค้าเลือกค่ะ
วิธีการสมัครเนี่ยครับยุ่งยากไหมครับคุณกี้
สมัครง่ายมากค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้มีตรวจสภาพรถ แล้วก็เมื่อสมัครเรียบร้อยแล้ว ผลิตภัณฑ์เราคุ้มครองให้ทันทีค่ะ
เราไม่ได้อยากใช้รถคันนี้และเราขายรถไปเงี้ยครับสิทธิ์ตรงเนี้ยจะตามรถไปด้วยไหมครับ
พิเศษมากๆก็คือกรมธรรม์จะติดไปกับตัวรถเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณนัดขายรถนะคะ แล้ว warranty ของเราเนี่ยยังไม่หมด warranty เนี่ยจะติดไปกับรถให้กับลูกค้าที่มาซื้อรถได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถเพิ่มมูลค่าได้ด้วย ซื้อรถของคุณนัทเนี่ยยังมี warranty ซ่อมศูนย์ได้อีกด้วย warranty ของเราก็คือซ่อมศูนย์บริการเท่านั้น แล้วก็การซ่อมยังรับประกันงานซ่อม สามารถซ่อมได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง ในระยะเวลาที่เราเลือกความคุ้มครองไว้ในวงเงินที่คุณนัทเลือกเช่นกัน สามารถเลือกได้ 2 วงเงิน ทุนประกันณวันที่ซื้อรถ แล้วก็ทุนประกัน 200,000 บาทค่ะ เรามีความพิเศษอีกก็คือใน warranty ของเราค่ะ มีช่วยเหลือฉุกเฉินให้กับลูกค้าด้วย จะอยู่ที่ไหนทั่วประเทศไทยนะคะ สามารถโทรหา call center ของเราได้ จะมีจุดบริการอยู่ทั่วประเทศเลย 24 ชั่วโมงค่ะ
ขั้นตอนการเคลมเนี่ยเราต้องเตรียมเอกสารอะไรไหม
เบื้องต้นเลยค่ะ คุณนัทแจ้งชื่อนามสกุลนะคะ ของเจ้าของรถ เป็นรายละเอียดรถยนต์นะคะ เบื้องต้นค่ะ
แสดงว่าแบบนี้ผมเดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ยอุ่นใจแน่นอน
อุ่นใจแน่นอนค่ะ ตรงตามคอนเซปต์เราเลยนะคะ เพราะว่าเราอยากให้ลูกค้าที่มี warranty ของเรา มีความสบายใจ ในการใช้รถเหมือนสโลแกนของเราค่ะ You drive we repair อุ่นใจไม่แพ้ขับรถใหม่ค่ะ
คนที่รับชมอยู่นะครับสนใจ AsiaCare Warranty นะครับก็สามารถติดต่อตามช่องทางที่ขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณกี้มากๆนะครับ
ขอบคุณคุณนัทเช่นกันนะคะ อย่าลืมนะคะ AsiaCare Warranty You Drive We Repair อุ่นใจไม่แพ้ขับรถใหม่ค่ะ